Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุน้ำในเดือนกรกฎาคมนี้กันค่ะ ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ สี่ถ้วยนะคะ The Fool เจ็ดไม้ค่ะ เดือนนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำแอนว่าเป็นเดือนที่จะคือเขาเนี่ยจะเข้ามาสู้นะคะ จะเข้ามาพยายามกับความรักครั้งนี้มากๆนะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณและเขามีอิสระกันมากๆนะคะ แอนว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณในเดือนนี้นะคะ อยากที่จะง้อคุณ อยากที่จะเข้าหาคุณอีกรอบหนึ่ง แอนรู้สึกว่าเขาอยากจะพยายาม เป็นเดือนที่เขาจะเข้ามาพยายามกับคุณมากๆ จะสู้เพื่อไปต่อกับคุณ จะฝ่าฟันอุปสรรคไปกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกสบายใจนะคะ ในเรื่องของความรักมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเลย คือเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ ถ้าไม่เข้าใจกันอยู่เนี่ย เขาก็จะเป็นฝ่ายง้อคุณนะคะ เอ่อ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาอยากไปต่อกับคุณไหม เขาก็จะทำให้คุณได้ได้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ว่าเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณ คือจะมีการ action ที่ชัดเจนนะคะ ว่าเขาเนี่ยพยายามกับคุณนะคะ พยายามกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำเหมือน คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เป็นอิสระกัน เขาไม่ค่อยสนใจคุณหรือเปล่า จริงๆไม่นะ คือเดือนนี้เขาจะทำให้คุณเห็นเลยนะคะ ว่าเขาอยากที่จะไปต่อ เขาอยากมีคุณในชีวิตจริงๆ และมีแนวโน้มนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กันในเดือนนี้ด้วยนะ เก้าเหรียญนะคะ Temperance แล้วก็ราชาถือดาบค่ะ คุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน คุณจะได้ปรับจูนนะคะ ปรับความเข้าใจกัน เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จะปรับตัวเข้าหาคุณ คุณจะเข้าใจกันและกันมากขึ้น อืม คุณจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณจะ คุณจะรู้สึกถึงความจริงจังนะคะ มีใครสักคนเนี่ยที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณมากๆ เขาจะแสดงออกนะคะ ในลักษณะที่จริงจังชัดเจนนะคะ แล้วก็ตรงไปตรงมาด้วยนะ ชาวธาตุน้ำเดือนนี้คุณจะ คุณจะรักตัวเองมากๆนะคะ คุณจะรักตัวเองจริงๆอ่ะ แอนรู้สึกว่าคุณเป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกรักตัวเองนะคะ คุณอยู่ได้โดยที่ จริงๆอะแอนรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้อง ต้องการความรักก็ได้ แต่คนคนนี้เขา เขาก็ต้องการคุณอะอืม เขาต้องการคุณนะคะ อ่าใช่ คือเขาจะพยายามเพื่อที่จะ ไปต่อกับคุณ จะแสดงออกให้คุณได้รู้นะคะ ว่าเขาจริงจังกับคุณ ถ้าก่อนหน้านี้มีความนิ่งๆกับคุณนะคะ คุณก็จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ เขาจะปรับความเข้าใจกับคุณนะ สำหรับคนโสดเลยนะคะ ก็คือคุณแฮปปี้คุณมีความสุขเลย แต่ว่าจะมีใครสักคนเนี่ยเข้ามาพยายามเอาชนะใจคุณ เข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ มีคนในใจอยู่แล้วอะ ต่อให้คุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีใครสักคนเนี่ยเข้ามาพยายามในเรื่องของความรักกับคุณอยู่ดีนะคะ เขาไม่เคยยอมแพ้ในเรื่องของคุณเลยนะคะ แอนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ความสัมพันธ์อาจจะมีความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูต่อ ความรักของชาวธาตุน้ำ สี่ไม้นะคะ แปดถ้วย สิบเหรียญค่ะ ใต้สำรับนะคะจะเป็นราชาถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแบบมั่นคงระยะยาว มีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะ แอนว่าเขาจะเข้ามาทุ่มเทกับคุณมากๆ แล้วก็ถ้าคุณมีระยะห่างกันอยู่เนี่ย คนไกลนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ใกล้กันมาก ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้ได้เจอกัน หรือถ้าเป็นคนที่ เช่น ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เก่าๆก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณจะได้เดินออกจากสถานการณ์เก่าๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่กันในเดือนนี้นะคะ เป็นการเดินออกจากสถานการณ์เก่าๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำในเดือนนี้จะมั่นคงมาก มั่นคงจนคุณสามารถเห็นภาพการเป็น ครอบครัวนะคะ ถึงขั้นนั้นได้เลยนะ คือมั่นคงมากๆค่ะ สำหรับใครที่รอการเลื่อนสถานะอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนสถานะ เลื่อนขั้นกันแน่นอนนะคะ ไพ่ King of Cup นะคะ ก็คือแอนรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาแสดงออกทางความรู้สึกกับคุณ จะมีความ อ่อนโยน มีการแบบใส่ใจดูแลคุณอย่างดีนะคะ มีการแสดงออกทางความรู้สึกกับคุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความนิ่งมากนะคะ อ่ะ มีความนิ่งกันนะคะ หรือเขาไม่ค่อยแสดงออกกับคุณเนี่ย ในเดือนนี้เขาจะแสดงออกมากขึ้นนะคะ เข้าหาคุณนะคะ แล้วก็ จะปรับตัว อืม แอนว่าจะมีการปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ในจุดที่รู้สึกเชื่อเชื่อใจได้อะคุณเชื่อใจเขาได้นะคะ คุณรู้สึกมั่นคงในใจมากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณมองเห็นอนาคตกับคนนี้จริงๆ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ระยะยาว เป็นอนาคตระยะยาวได้เลยค่ะ กับคนนี้ก็คือคุณวางใจได้เลยไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนกรกฎาคม ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ เขามีความนิ่งๆกับคุณมากๆ ในความนิ่งนั้นน่ะ คุณจะรู้ว่าเขาเนี่ยติดตามคุณตลอดนะคะ เขาเฝ้าดูคุณนะคะ มีการส่องคุณติดตามคุณนะคะ อยากรับรู้เรื่องราวของคุณ เป็นห่วงคุณนะคะ อยู่ตลอดเลยนะ ถ้าไม่เข้าใจกันนะคะ เขาก็จะง้อคุณ อืม ใช่ แอนรู้สึกว่าเดือนนี้ชาวธาตุน้ำคุณจะถูกง้อนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายพยายามกับคุณเองนะคะ จะเป็นฝ่ายพยายามเลย คุณ คุณเหมือนคุณรักตัวเองนะคะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณนะ แต่เขาจะเป็นคนพยายามนะคะ ที่จะเข้าหาคุณมากๆในเดือนนี้ แล้วก็แอนรู้สึกว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย เขามองว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาเฉยๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีความติดขัดนะคะ ในฝั่งของเขา ก็เลยอาจจะมีความนิ่งๆหน่อยนะคะ เหมือนเขาจะพยายามแบบยับยั้งชั่งใจอยู่เหมือนกัน แต่ในเดือนนี้แอนรู้สึกว่าเขาจะเข้าหาคุณ เป็นฝ่ายพยายามเข้าหาคุณนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรต่อนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำมีแนวโน้มนะคะ มีแนวโน้มที่ชาวธาตุน้ำเนี่ย คุณจะได้เคลียร์ใจปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ออกเดทนะคะ หรือได้ใกล้ชิดกันจริงๆนะ สำหรับคนไกลที่รอการเดินทางนะคะ ก็มีโอกาสที่เดือนนี้คุณจะได้เจอกันหรือได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะได้รับการซ่อมแซมนะคะ จะมีการได้เริ่มต้นใหม่กันจริงๆอ่ะ คุณและเขานะคะ จะได้เดินออกจากสถานการณ์เดิมๆ สถานการณ์เก่าๆนะคะ เป็นเขานั่นแหละที่จะพาคุณเดินออกจากสถานการณ์นั้น แล้วก็เป็นเขาด้วยนะคะ ที่จะพยายามอ่ะ จะสู้จะทำให้คุณได้เห็น คือเขาจะพยายามให้คุณได้เห็นเลยนะคะ ว่าเดือนนี้เนี่ยเขาจริงจัง เขาอยากไปต่อนะคะ เขาจะทำให้คุณมองเห็นภาพอนาคตกับเขา ทำให้คุณรู้ว่าเขามีความมั่นคงนะคะ จริงจังกับคุณ เป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ปรับความเข้าใจกัน ถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ย คุณก็จะได้เคลียร์ใจกันนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันแน่นอนในเดือนนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของชาวธาตุน้ำเลยนะ เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็จะได้รับข่าวดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ มีความมั่นคง มีความแบบมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรความรักของชาวธาตุน้ำ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ความรักของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามีความ เหนื่อยใจนะคะ มีความท้อใจ มีความรู้สึกแบบ คุณเหนื่อยจากความสัมพันธ์นี้จังเลยนะคะ แล้วคุณก็กลับมาโฟกัสตัวเองนะคะ คุณกลับมาโฟกัสตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเองใช้ชีวิตของคุณ ปกติเลยนะคะ และเขาเนี่ยจะเป็นฝ่าย action นะคะ เป็นฝ่ายแบบ ลงมือนะคะ ในการที่จะเข้าหาคุณเองนะคะ เขาจะทำให้บรรยากาศของความรักของคุณและเขามีความ สบายสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจหรือว่าเหนื่อยใจนะคะ แอนว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะ ชาวธาตุน้ำในเดือนนี้ และแอนรู้สึกว่าคนเนี่ยเขาห่วงคุณมากๆด้วยนะ ไพ่นะคะ บอกว่าเขาเนี่ยมีความห่วงคุณ เขาส่องเขาดูเขาติดตามคุณอยู่ตลอดนะคะ เขาห่วงคุณมากๆ ยิ่งคุณรักตัวเองนะคะ ยิ่งคุณเหมือนคุณ happy อ่ะ คุณ happy กับตัวเองนะคะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาห่วงคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ เขารู้สึกห่วงคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ รู้สึก ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เขาต้อง action อะไรสักอย่างแล้วนะคะ เขาต้องแบบพยายามแล้ว ต้องทำให้คุณได้รู้แล้ว ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าเขาจริงจัง เขาอยากมีคุณในอนาคตจริงๆนะคะ ใช่เดือนนี้ชาวธาตุน้ำนะคะ เขานะคะจะเป็นฝ่าย action พยายามสู้นะคะ ปรับปรุงตัวเอง ปรับตัวเข้าหาคุณ คือหลักๆเลยเนี่ย เขาจะเป็นฝ่าย action นะคะ เป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ โดยที่ คุณก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะ ชาวธาตุน้ำในเดือนนี้ แอนรู้สึกว่าคุณก็คุณก็สบายใจนะคะ แต่เขาจะเป็นคนพยายาม เพราะว่าเหมือนคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วไง เหมือนคุณพยายามมาเยอะแล้วนะคะ แต่เดือนนี้เขาจะเป็นฝ่ายพยายามนะคะ โอเคนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ